เป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้อง หวัดกินหัวแล้วบาดนี้ โอ้ย จะแม่นสาดเด้ เป็นหวัดแล้วบาดนี้ โอ้ย เผลอแป๊บเดียว แจ้งละ 7 โมง อย่านะ ห่วย
โอ้ สายแล้วได๋นี่ โอ้ย 18 โมง แม่นไวคักเนาะ แต่ละมื้อนะเฮ็ดหยังนำแทบสิบ่ทัน หมากส้มป่อยอยู่ในเฮือนนี่ อยู่ในเสานะ เสาบ่อนตู้เย็นน่ะ แน่ บ่ได้หดผักซ้ำตอนเช้า หมากถั่วมันคือบ่ลามเครือวะ คือออกมาเป็นพุ่มแบบนี้ เอ้า ตกลงสิเป็นหมากถั่วพุ่มบ่นี่บ่ เอ้า สะออนบวบเด้ ถาม FC ส่วนใหญ่พี่ๆ เพิ่นบอกว่าห้ามเด็ดเด็ดขาดนะ เด็ดยอดนะ ไม่ต้องนะ ดูสิ บวบนั่น ตาสะออน FC เพิ่นว่าอยากปลูกให้มันออกหมากแบบนี้เด้ พอมาเบิ่งไกลๆ ว้า อลังการอันนี้พี่น้อง ปลูก จะเบิ่งติล่ะ ใช้กรรไกรตัดเอาใช่ไหมฮะ โอเคครับ เจ้าเด็ดยอดไป ดี เด็ดยอดไปบ่หลายยอด ลูกละ 5 บาท ลูกละ 5 บาท เขาเจ้าขายปกตินะพี่น้อง โอ้ มันออก เฮามาสังเกตแล้วนี่ นี่ เห็นบ่นี่ มันออกเลยนี่ โอ้ย FC ผู้หนึ่งเพิ่นมาให้เฮาเด็ด แม่นเด้ เสียดายเด้ ผู้ เฮาเด็ดออกเลย หยุดเด้บาดนี้ มันบ่เห็นสิแตกยอดนะ มื้ออื่นจั่งว่าได้เก็บขายว่าจั่ง ผู้ใหญ่ใจดีจองมาได้เลยนะ ลูกละ 10 บาท บวบนะ นี่ลูกละ 10 สองลูกก็ 20 10 ลูกก็ 100 <coughs> ขายบ่ได้แพงดอก เผื่อโอนเผื่อหยังเนาะ เผื่อโอนเผื่ออะไรไง นี่พอเก็บแล้วตัวนี้ พอเก็บแล้ว กำลังพี่น้อง กำลัง สะออนบักบวบ เฮาปลูกบ่หลาย สาครมันปลูกบักหลายๆ หนึ่ง แต่ของมันน่ะ ยังเป็นตามหลังเฮา อันนี้ก็พอเก็บแล้ว หนึ่ง สอง สาม สามลูกพอเก็บแล้ว หมากถั่วนะจั่งว่าบ่ขึ้นเครือเนาะ มันแก้วอยากตายแฮง มันแห้ง ก็เลยเปิดน้ำให้ อันนี้ข้าวโพดอีหยังกัดใบเนาะ เอามาล้มอีกนะพี่น้อง ย่านข้าวโพดหักเด้ อย่ามันล้ม <coughs> อันนี้ปลูกข้าวโพดใหม่ แลงวานนี้ ปลูกฮอดยามมื้อคืน มันบ่แล้วเด้ ปลูกฮอดยามกลางคืน ก็ยังบ่แล้วดอกพี่น้อง ยังสิขุดอีกอยู่มื้อนี้ ขุดปลูกไปให้ทั่วไฮ่ไปเลย ไฮ่ข้าวโพดยังบักหลาย กำลังเป็นฝัก กำลังเป็นหมาก ช่วงนี้มีแต่ต้นใหญ่ ท่วมหัวเลย สวย โผล่เข้ามานี่ต่อ ถ้าข้อยไม่รด ก็ไม่มีใครรดนะนี่ เพราะว่าไม่มีใครทำเป็น บ่มีไผเฮ็ดเป็นดอก เขาบ่มัก ครอบครัวเฮาชอบบ่คือกันเด้ ก็คือที่เขาเปรียบเทียบหั้นแหละ เปรียบเทียบ เพราะว่าครอบครัวเฮาน่ะสิมักบ่คือกัน ชอบทำโน่นทำนี่บ่คือกันเนาะ เบิดครอบครัวก็มีแค่เฮา แม่น้องเทน แม่มินนี่ กับเฒ่าแม่ที่ชอบทำสวน แม่น้องเทนก็บ่ค่อยปานใดดอกกับสวนก็ได้ ก็เล็กๆน้อยๆ แต่แม่มินนี่นี่มักอยู่ มักเฮ็ดสวนอยู่ เล็กๆน้อยๆ ดอกใหญ่ไวอีหลี แต่สำหรับเฮานี่ชอบมากเลย ชอบเป็นชีวิตจิตใจ ชอบอยู่กับสวนเฮานะ เป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ชอบไม่เหมือนกันเด้อทุกคนเอ้ย มีลูกค้าสั่งจองมาเห็ดโลหนึ่ง แต่คือยังบ่ทันได้ดอก หดไว้ก่อน เฮาสิไปธุระ จะไปธุระก่อน เดี๋ยวมาก็หดใหม่ มันลมแล้วมันก็สิแห้งเลยนี่นะ โอ้ พอ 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 เดี๋ยวมาจั่งหดใหม่